สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ย่องช่อง YouTube ออยดินดวนสีเมืองใหม่ครับผม วันนี้เราอยู่หน้างาน ที่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลนะครับผม ตำบลท่าขอนะครับผม บันสะพือนะครับผม วันนี้ แมคโครเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดึง slope ครับผม เหลือแต่รถบดนะครับตอนนี้กำลังบดเก็บงานนะครับผม หน้างานอยู่ที่บันสะพือตำบลตะขออำเภอพิบูลจังหวัดอุบลเฮานะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณไอเฮียเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐลุงเรื่องเฮานะครับผม รับรองไม่ผิดหวังครับผม ทีมงานคุณภาพต้องทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม พามาดูรถบดสั่นสะเทือนนะครับผม ตอนนี้กำลังบดเก็บงานระยะ เป็น ทางยาวนะครับผม ขอบคุณพ่อม่วนได้หลายนะครับผม ที่ส่งรถบดมาบดงานให้นะครับผม ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม เดี๋ยวเอาน้ำให้โซเฟอร์นะครับ ไอ้ยังไงเจียน บดตัวนี้ไหมล่ะ ครับครับครับ นะครับผม เตรียมบดส่งงานนะครับผม เนื้อที่สามไร่ กว่านะครับผมสามไร่เศษๆนะครับผม คือเหยียบยุบยุบเลยครับผม สุดยอดฝีมือครับผม โชเฟอร์ขับรถบดนะครับ อย่าไปบินได้เลยดอกพี่ <laughs> ไมโครง่ายออกได้นี่ อ้าวเซียนอยู่แล้วครับเซียนอยู่แล้ว บดสั่นสะเทือนอย่างดีนะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณไปทั้งเฮีย เป็นอย่างสูงนะครับผม ต้นไม้ก็ ร่มเย็นดีนะครับแต่งกิ่งให้เรียบร้อยครับผม ครับ พาเดินชม ฝีมือของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผมหจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับผม อยู่กับผมเช่นเคยครับผมส่องออยดินดวนสีเมืองใหม่ครับผม ฝากทีมงานเฮาในเด้อครับ ให้ต่างๆทมที ขุดสาปั๊มไม้ปั๊มหน้านะครับ หรือว่าเป็นขุดโค้งของหน้าโมเดลนะครับผม หลอกหวยขุดคลองทำถนนนะครับ งานอื่นที่เกี่ยวกับแมคโครกับรถดำนะครับ หรือว่าบริการคนใหญ่นะครับ ติดต่อทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองครับผม ดึงสโลปให้อย่างสวยงามไปเลยครับ สวยงามจริงๆครับ พาเดินชมไปเรื่อยๆครับ ส่งงานครับส่งงาน บดเดี่ยวก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ พระคุณท่าน เด็ดเทนเยอะเด้อนะครับ หางโลเบียดนะครับที่ย้ายรถบดมาวันนี้ครับ ขึ้นโลเบียดมาเลยครับ สองคานนะครับ มันมีมองขึ้นอยู่นะครบอยู่หันเนาะ มีมองขึ้นอยู่เนาะ ครับ ก็จะ สวยๆประมาณนี้นะครับผม ทีมงานคุณภาพต้องทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม ลมเย็นดีนะครับต้นไม้ เยอะแบบนี้ครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับ ฝีไม้ฝีไม้ลายมือทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม ส่งงานครับ ผมที่พื้นที่ขนาดสามไร่กว่านะครับผม เออสิบล้อเทนเดอร์ไปครับ โมแมนเว้ย เออซีรีส์ห้าร้อยครับผม สิบสองล้ออีกครับ สวยจัดประหลัดบอกครับผม สบายครับขับรถบด <laughs> เป็นงานที่สบายนะครับ เออรถพ่วงครับ ฝีมือปรับโดย คมสันนะครับประสบการณ์สิบกว่าปีครับที่ขับรถไถมานะครับ ดูครับสวยไหมครับ สวยจริงๆครับ สุดจัดประหลัดบอกต้องทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองที่ ออดินดวนสีเมืองใหม่นะครับทั้ง YouTube กับ ออดินดวนสีเมืองใหม่ครับทั้ง Facebook หนุ่มบอยคนดาฝันครับเสียออดินดวนสายแบกสีเมืองใหม่นะครับทั้งเพจกับ ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับผม หจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับยินดีรับใส่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับใครต้องการทมทีขุดซาปั๊มให้ปั๊มหน้านะครับผม เรือขุดโคงลงหน้าติดต่อทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองครับผม สวยๆครับสุดจัดประหลัดบอกครับผมสวัสดีครับ